14:55 น.นะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาช่วงท้ายของวันนี้นะครับต้องกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับต้องกราบขอบคุณคุณนพดลนะครับรอจุดนะครับท่านพิจุนะครับวิชยุทธนะครับวิไลวรังกูลนะครับและท่านพี่ดรหมอเมย์นะครับขอบคุณครับกราบขอบคุณคุณสิทธิโชคนะครับพลายประยูนนะครับขอบคุณครับกราบขอบคุณคุณสมนึกแฟงสุดนะครับกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณท่านผู้ฟังรายการท่านผู้ชมรายการทุกๆท่านจากทุกๆช่องทางเลยนะครับวันนี้บ่นเยอะไปหน่อยกับให้อภัยผมด้วยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็เก็บกดนะครับอย่างเรื่องรถที่ผมเจอเนี่ยหลังๆมา 4-5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ดีๆปัญหาใหม่ก็เกิดขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าอาจจะมีการเพิ่งย้ายจากที่อยู่ในซอยทาวน์เฮาส์มาอีกห้องหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วหลังจากที่เพิ่งย้ายมาอยู่ไม่กี่เดือนก็เริ่มเอารถมาจอดแล้วเพราะมีคนมาเยี่ยมมาหามาอะไรก็เลยใช้พื้นที่ตรงที่ฝั่งตรงข้ามบ้านผมเป็นที่จอดประจำไปใช่ไหมฮะอาจจะมาอาทิตย์หนึ่งกี่วันกี่วันกี่วันบางวันแต่ก่อนมาก็มาจอดกลางคืนเช้าไปแล้วก็มากลางคืนเช้าไปก็มีหรือบางวันก็มากลางวันด้วยก็คือคนละคันนะฮะแต่ว่าจะมาจากบ้านหลังเดียวกันซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เราหนีไม่พ้นนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงทิ้งท้ายส่งท้ายปีก็คืออยากจะฝากท่านบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับเพราะว่าในช่วงนึงที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมไปใช้สิทธิ์บัตรทองพาคุณแม่ไปใช้สิทธิ์บัตรทองผมก็ได้รับบางเรื่องที่มันแบบว่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะเพราะว่าอยากจะให้เห็นใจ ท่านผู้ป่วยกับญาติผู้ป่วยด้วยนะครับอย่างเรื่องใบส่งตัวเรื่องการรักษาพยาบาลอย่างหลังสุดที่ไปเนี่ยนะฮะก็พอคุณหมอตรวจเสร็จแล้วเกือบเที่ยงกว่าใช่ไหมครับแล้วก็ไปนั่งรอที่จะเอาใบนัดนะฮะแล้วก็รับยารอไปเกือบชั่วโมงนะฮะเราก็ไปถามพอดีจังหวะเจ้าหน้าที่ไปพักเจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลก็ไปพักทานข้าวกันพอดีจังหวะรถที่ฝั่งที่ผมต้องรอใบนัดใช่ไหมฮะกับใบรับยา แล้วพอดีก็ไปถามคุณพยาบาลก็ประมาณผ่านไป40เกือบ40นาทีท่านก็บอกอีก15นาทีมาแล้วพอดีของผมก็สังเกตที่เขาคีย์ข้อมูลอยู่ใช่ไหมฮะก็ไม่เห็นมีชื่อผมสักทีกับชื่อคุณแม่แล้วพอดีอีกสักพักหนึ่งก็เห็นมีเจ้าหน้าที่ล็อตหนึ่งขึ้นมาผมก็เลยไปถามว่าพอจะมีชื่อผมกับชื่อคุณแม่ไหมท่านก็ไม่พูดบอกต้องรอค่ะแล้วอีกคนนึงว่าก็อยู่นี่ไง ใช่ไหมผมบอกโอ้โหคุณเจ้าหน้าที่ครับ ไม่ต้องแบบ โมโหหรือว่าใส่อารมณ์ก็ได้ใช่ไหมฮะก็นี่ไงอยู่นี่ไงกำลังคีย์อยู่ใช่ไหมแล้วผมบอกพอดีตะกี้คุยกับคุณพยาบาลคุณคุยกับพยาบาลที่ไหนคุณก็ไปคุยกับพยาบาลคนนั้นไม่เกี่ยวว่านี่กำลังคีย์ผมบอกโอ้พี่ไม่ต้องใส่อารมณ์ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าคนป่วยที่มารักษาพยาบาลเนี่ยไหนเขาจะต้องตื่นมาเขาจะมารักษาเขาได้รับ ผลเลือดก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะเครียดก็เครียดอยู่แล้วแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วแล้วก็พอ มาคุยก็นั่งรอใช่ไหมฮะแล้วบอกขอโทษนะน้องอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ถามว่าถ้าเราจะร้องเรียนก็บอกอ๋อต้องขึ้นไปชั้น8ชั้น9ไปร้องเรียนแล้วก็บอกน้องชื่ออะไรจ๊ะเขาก็บอกเนี่ยชื่อนี้เนี่ยร้องเรียนได้เลยใช่ไหมฮะผมก็จริงๆแล้วการที่ได้ช่วยเหลือประชาชนนะฮะที่มาใช้สิทธิ์บัตรทองนี่ผมว่าดีนะครับในยุคที่เศรษฐกิจแย่ๆเงี้ยนะครับการมีงานทำมีสวัสดิการที่ดีผมว่าดีดีกว่าผมอีกนะฮะผมยังกระต่ายขาเดียวอยู่เลยนะขาเดียวยืนกระต่ายแยงๆอยู่เลยนะฮะงานประจำไม่มีนะฮะก็มีแต่จัดรายการวิทยุกับเขียนสกู๊ปข่าวใช่ไหมฮะน้องๆยังโชคดีนะครับได้งานประจำได้สวัสดิการไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลอะไรต่างๆได้สิทธิ์เบิกได้ใช่ไหมฮะอาจจะดูแลพ่อแม่ได้ด้วยซึ่งผมมีแต่บัตรทองอย่างเดียวและทุกคนที่ไปใช้บริการเนี่ยกว่าจะได้พบคุณหมอก็รอไปหลายชั่วโมงแล้วกว่าจะต้องมานั่งรอเอกสารอีกเกือบชั่วโมงไหนจะต้องรับยาอีกกลับบ้านก็เลยบอกบางคนไปเช้ากลับบ่าย 3 โมงบ่าย 4 โมงเป็นเรื่องปกติซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะเป็นเรื่องปกตินะฮะเราก็เห็นใจนะบางทีท่านบอกว่าเจ้าหน้าที่เยอะแล้วก็พอคุยกับพยาบาลพยาบาลบอกขอโทษนะฮะวันนี้เจ้าหน้าที่เยอะนี่นั่นนั่นแล้วเสร็จแล้วน้องก็คุยกับพยาบาลผมบอกอย่างเงี้ยน้องเขาท้าทายให้เราไปร้องเรียนเขาก็มาพยาบาลก็มาคุยแล้วขอโทษนะวันนี้คนเยอะแล้วเขาก็คุยกันเขาผมก็ไปเอายาเสร็จแล้วน้องเขาก็คุยเนี่ยก็เนี่ยคนไข้อยู่ดีก็มาโวยวายใส่ผมก็เลยเดินไปบอกว่าน้องผมพูดกับน้องดีๆนะเขาบอกพี่คุณไปเอายาคุณไปเอายา <laughs> แบบไล่ผมไม่เอายาเลยก็คือเหมือนกับผมเข้าไปสอสระเอือไม่มีกอไก่แค่นั้นเองฮะที่เขากำลังคุยกับพยาบาลอยู่เขาบอกเขาคุยกับพยาบาลไม่คุยกับผมใช่ไหมผมบอกผมคุยกับน้องดีๆนะไม่ได้มาใส่อารมณ์ผมก็แค่ถามว่าผมนั่งรอจะชั่วโมงหนึ่งแล้วที่ใบรับใบนัดใช่ไหมฮะแล้วพอดีจังหวะที่คนไข้เยอะแล้วน้องไปทานข้าวแต่ผมก็นึกในใจว่าน้องอ่ะมีงานประจำทำอ่ะดีกว่าพวกผมอีกแล้วพวกผมมาหาหมอก็เครียดอยู่แล้วโรคภัยก็เยอะใช่ไหมฮะป่วยอีกใช่ไหมฮะเราก็อยากได้การรักษาที่ดีสวัสดิการที่ดีก็อยากจะให้น้องให้ความเมตตาด้วยเจ้าหน้าที่ให้ความเมตตาโรงพยาบาลรัฐนี่ขึ้นกับกทมให้ความเมตตาด้วยเถอะนะครับเพราะทุกคนก็เดือดร้อนแล้วก็ป่วยกันนะฮะก็อยากได้รับบริการที่ดีฝากไว้ทิ้งท้ายปลายปีนี้นะครับขอให้ต้นปีหน้าได้พบเจอสิ่งดีๆทุกๆท่านนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมและป๋าขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงขอขอบพระคุณนะคะ